แล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์100 คนที่ดูดีไม่นั้นเราจะไม่สัมภาษณ์ใช่ไหมคะกุ๊ก
ใช่ค่ะ ดูดีมากเลยค่ะ
คนแรกของเราคือ พี่บิวค่ะ
ค่ะ พี่บิวรู้สึกไงกับค่ายครั้งนี้คะ
ก็สนุกมากค่ะ ทุกคนประทับใจค่ะ แล้วก็รู้ว่าค่ายนี้ต้องแดงถึงครูอังคณาแน่ค่ะ
ค่ะ แล้วสนุกไหมคะสำหรับค่ายครั้งนี้
สนุกมากค่ะ
ค่ะ แล้วต่อค่ายครั้งต่อไปจะให้อยากให้จัดขึ้นที่ไหนคะ
คือถ้าเป็นไปได้นะคะมาลดีฟก็ดีนะคะ ก่อนที่จะโดนสึนามิซัดก็ไปที่นั่นดีกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วขอบคุณพี่บิวมากนะคะ
ค่ะ
คุณกุ๊ก
เฮ้ยใจเรามากเลยอ่ะ
เราก็ตามหาคนหน้าตาดีคนที่สองของเรานะคะ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังมองหาอยู่นะคะ แต่ยังไม่เจอ เฮ้ยนั่นไงไปแล้วค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่โอพี่โอรู้ไหมว่าพี่โอเป็นคนโชคดีคนที่สองของเราเลย
นั่นไงนั่นไง
จริงเหรอคะให้พี่ทำอะไรคะบอกเลยค่ะ
นะคะ จริงค่ะ พี่โอเป็นคนที่หน้าตาดีคนที่สองของค่ายเราเลยนะคะ กายจะให้พี่โอทำอะไรคะ เอาเลยค่ะ
ทำอะไรดีล่ะคะกุ๊ก
โอเคนั้นเราจะมาถามคำถามพี่โอแล้วกันนะคะ
ว่ามาเลยค่ะ
ค่ายครั้งนี้กับข้าวเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
อร่อยมากค่ะขอบอก
จริงเหรอ
ไม่เชื่อดูหุ่นกุ๊กค่ะ
โอ้โห อันนี้เรื่องจริงสงสัย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ พิธีกรคู่ของเราน่ารักไหมคะ เอ๊ะยังไงคะ น่ารักไหมคะ
เซ็นเซอร์ค่ะเซ็นเซอร์
คือน่ารักก็น่ารักนะคะแต่พี่ว่ามันแปลกไหมคะ
เรายังอายตัวเองเลยค่ะ
น่ารักค่ะทั้งสองคนเลยน่ารักมากๆค่ะ
แล้วกิจกรรมกับการเทศนาเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากๆค่ะทุกคนได้มีส่วนร่วมรับใช้นะคะแล้วก็ได้รับพรผ่านเทศนาของอาจารย์ด้วย
ค่ะงั้นเราขอขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แดดร้อนอีกแล้ว
แดดสวยมากเลยอากาศตอนเย็นนะคะ
แล้วรายการของเราคือรายการ
Together New รายการของ
คนหน้าตาดีนะคะ
โอ้อันนี้มันเรื่องจริงอยู่แล้วค่ะกาย
เราจะไปสัมภาษณ์
ผู้โชคดีคนที่3ของเรานะคะ ผู้หน้าตาดีที่สุดคนที่3ในค่ายนะคะ ไปกันเลยนะคะ เราเจอแล้วนะคะ ตอนนี้ไปเลยค่ะทางนี้เลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่เดือน
คนนี้
แต่งตัว
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะเรา
แต่งตัวสวยนะคะวันนี้
มาจากรายการ
Together New
ของคนหน้าตาดีนะคะ
โอ้โห
ค่ะพี่เดือนคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะรู้สึกยังไงกับค่ายครั้งนี้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกดีค่ะสนุกแล้วก็มีเคาน์เตอร์เพนไหมคะ ไม่ค่ะ
อ๋อเขาจะเป็นเมื่อยขานะคะ ต้องขอพยาบาลนะคะโอเคค่ะกายอยากถามอะไรพี่เดือนไหมคะ
ค่ะค่ะได้
เขากระซิบมาว่าชอบอะไรในค่ายครั้งนี้คะ
ชอบอะไรคะ
ชอบนมัสการเมื่อคืนนี้ค่ะ
สุดยอดนะคะโฮลี่
เราจะดูเขินเขินนะคะพี่เดือนอาจจะแบบเขินเขินพี่เดือนตกใจพิธีกรหรือเปล่าคะ
อาจจะจู่โจมสวยเกินไปอะไรอย่าง
ตกใจหรือเปล่า
วันนี้สวยเป็นพิเศษค่ะไม่เคยเห็นแบบนี้แต่ง
นี้
ค่ะ
มาบ่อยๆนะวันอาทิตย์แต่งแบบ